นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาติ ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ อยากได้แสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในวันอัฐมีบูชา พรรณนาความตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดับสติปัญญาบารมีเพิ่มบุญกุศลบุญญาราศี แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลาสืบไป เนื่องในวันนี้เป็นวันอัฐมีบูชา คือเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระบรมศพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันอัฐมีบูชานี้ เป็นวันที่มีความสำคัญอีกวันหนึ่งในพระพุทธศาสนาของเรา วันสำคัญในพระพุทธศาสนาของเรานั้นมีอยู่สี่วันด้วยกันก็คือ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอัฐมีบูชา และวันอาสาฬหบูชา อย่างวันนี้เป็นวันอัฐมีบูชา ในสมัยพุทธกาลนั้นท่านจัดได้อย่างยิ่งใหญ่มาก สมพระเกียรติเทียบเท่ากับการถวายพระเพลิงพระศพของพระเจ้ามหาจักรพรรดิเลยทีเดียว หลังจากที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์ก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาประกาศพระพุทธศาสนาเป็นเวลา ถึง สี่สิบห้า พรรษา จนพระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองมีรากฐานมั่นคง แผ่ขยายไปทั่วทุกทิศานุทิศ ถึงพร้อมด้วยพุทธบริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า พรรษาในการเผยแผ่พระศาสนาของพระบรมศาสดานั้น เป็นที่ประจักษ์แก่พุทธบริษัทและบุคคลผู้สนใจเป็นอย่างดีว่า พระองค์ทรงทำงานเพื่อนำความสุข เพื่อนำประโยชน์ทั้งที่เป็นไปในโลกนี้และเป็นไปในโลกหน้า มาให้แก่ชาวโลกอย่างแท้จริง โดยไม่ทรงเลือกว่า บุคคลนั้นจะเป็นพุทธศาสนิกชนหรือเป็นผู้ที่นับถือลัทธิศาสนาอื่นก็ตาม เมื่อบุคคลเหล่านั้นเข้าไปเฝ้าแล้ว พระพุทธองค์ก็จะทรงให้การต้อนรับเสมอภาคกัน จนได้รับการกล่าวสรรเสริญจากผู้ที่เคยเข้าไปเฝ้า จากพุทธบริษัทสี่และเจ้าลัทธิคณาจารย์ศาสนาอื่นๆว่า พระสมณโคดม เมื่อบุคคลเข้าไปเฝ้าแล้ว ไม่ทรงบีบบังคับหรือข่มขู่ผู้ใด ให้ละทิ้งลัทธิเดิมของตน แล้วให้หันมานับถือในคำสอนของพระองค์ แต่บุคคลเหล่านั้นหันมานับถือด้วยการตัดสินใจของตนเอง เพราะได้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธาในคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะได้พิสูจน์ด้วยปัญญาของตนแล้วว่า คำสอนของพระพุทธองค์นั้นมีความบริบูรณ์เต็มไปด้วยเหตุและผลมีหลักฐานอ้างอิง ไม่ใช่ว่าตรงไหนข้อไหนพิสูจน์ไม่ได้แล้ว ก็โยนข้อความนั้นไปให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีตัวตน อันอยู่เหนือวิสัยของมนุษย์ที่จะพิสูจน์ได้ไป คือพระองค์ทรงเป็นครูเป็นศาสดาที่ไม่ทรงกระหายศิษย์ แต่ทรงทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์แก่ศิษย์ ในคำสรรเสริญที่มีอยู่มากมายนั้น อาตมาจะขอยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังสักเล็กน้อย พราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าคณกะโมคคัลลานะ ได้ทูลสรรเสริญไว้ว่า บรรดาไม้ที่มีรากหอมกฤษณาเป็นเลิศ บรรดาไม้ที่มีแก่นหอม แก่นจันแดงเป็นยอด บรรดาไม้ที่มีดอกหอมมะลิเป็นยอดชั้นใด ในบรรดาปรมัตถธรรมทั้งหลาย โอวาทของพระสมณโคดมเป็นยอดฉันนั้น นิครนอีกคนหนึ่งชื่อว่าสัจจกะ ได้กล่าวสรรเสริญไว้ว่า บุรุษปะทะกับช้างที่กำลังตกมันอยู่ก็ดี เจอกับกองไฟที่กำลังลุกโชนก็ดี เจอกับงูที่มีพิษร้ายแรงก็ดี ยังอาจที่พอจะเอาทางเอาตัวรอดได้บ้าง แต่พอมาเจอกับพระสมณโคดมเข้าแล้ว ไม่มีทางที่จะหนีเอาตัวรอดพ้นไปได้เลย คือจะต้องยอมรับนับถือ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่า คนในสมัยก่อนนั้นเขาเป็นนักเลงจริง เมื่อจนมุมด้วยเหตุและผลก็ต้องยอมรับเชื่อฟังเคารพนับถือกัน ในวันนี้อาตมา จะขอกล่าวถึงการประกาศพระศาสนาของพระศาสดา ในตอนเริ่มต้นของพระพุทธองค์ ปีแรกหรือพรรษาแรก หลังจากที่ตรัสรู้แล้ว เมื่อพระพุทธองค์เริ่มประกาศศาสนา และมีภิกษุเข้ามาบวชเป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ จนมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลก หกสิบเอ็ด องค์ เมื่อมีภิกษุมีจำนวนมากขึ้น พระพุทธองค์ก็ส่งท่านเหล่านั้นไปประกาศพระศาสนา โดยทรงรับสั่งให้พระสาวกเหล่านั้นมาประชุมกัน ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แคว้นเมืองพาราณสี แล้วทรงรับสั่งแก่ท่านเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราและเธอทั้งหลายได้พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ พวกเธอจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์แก่ชาวโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จงแสดงธรรมอันมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์อันสมบูรณ์ด้วยอรรถและพยัญชนะ สัตว์ที่มีธุลีในจักษุน้อยนั้นมีอยู่ หากเขาไม่ได้ฟังธรรม ก็จะเสื่อมจากธรรม ผู้ที่อาจรู้ทั่วถึงธรรมนั้นมีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขอให้พวกเธอจงแยกทางกันไป สถานที่ละหนึ่งรูป แม้ตัวเราเองก็จะเดินทางไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อแสดงธรรมเช่นกัน นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา งานเผยแผ่พระศาสนาก็ได้กระจายออกไป เพิ่มขึ้นทั้งจำนวนคนที่ทำงานในการประกาศพระศาสนา และคนที่หันมานับถือพระพุทธศาสนา จนกลายเป็นกลุ่มบุคคลที่เราเรียกว่าบริษัทสี่ อันประกอบด้วยภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ในช่วงต้นพุทธสมัยหลังจากทรงเริ่มปฐมเทศนาไม่ถึงปี เฉพาะพระพุทธองค์เพียงพระองค์เดียว ทรงแสดงธรรมให้คนสำเร็จอริยผลเป็นพระอริยบุคคลเข้ามาบวชเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนามีจำนวนไม่น้อยกว่า สองพัน ท่าน และเป็นการดำเนินการเผยแผ่ตามยุทธการ คือทำลายขุมกำลังของฝ่ายตรงกันข้ามให้แตกหักโดยไม่ใช้กำลังเข้าโจมตี แต่ทรงอาศัยหลักธรรมตามความเป็นจริงให้เขาพิสูจน์เห็นด้วยตัวของเขาเอง ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปีที่ทรงเผยแผ่พระศาสนา พระพุทธองค์ได้เสด็จเที่ยวจาริกไปสู่ชนบทน้อยใหญ่ในแคว้นต่างๆ ทรงสอนมหาชนให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใส และได้บรรลุธรรมตามสมควรแก่อุปนิสัยของตนของตนแล้ว จนทรงเห็นว่าพระศาสนาของพระองค์ได้ประดิษฐานมั่นคงตามพุทธประสงค์แล้ว ครั้นพรรษาที่ สี่สิบห้า พระพุทธองค์จึงทรงอนุมัติให้ภิกษุอยู่จำพรรษาณแขวงเมืองไผ่สาลีนั้นตามอัธยาศัยของตนของตน ส่วนพระองค์เองทรงจำพรรษาอยู่ที่หมู่บ้านเวฬุวคาม ภายในพรรษานั้นเอง พระองค์ก็ทรงพระประชวรอย่างหนัก จนเกือบจะเสด็จปรินิพพาน แต่พระองค์ก็ทรงดำรงพระสติสัมปชัญญะ ไม่ให้พระอาพาธนั้นเบียดเบียนพระองค์ได้ และทรงอดกลั้นด้วยอธิวาสนขันติ จนพระวรกายกลับเป็นปกติดังเดิม วันหนึ่ง ขณะที่ประทับนั่งอยู่ณที่พุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้ณร่มเงาแห่งวิหาร พระอานนท์ได้เข้ามาเฝ้าแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้เห็นความผาสุกของพระองค์แล้ว ความอดกลั้นทนทานของพระองค์ ข้าพระองค์ก็ได้เห็นแล้ว เมื่อคราวที่พระองค์ทรงพระประชวร ข้าพระองค์ก็ทรงพลอย ก็พลอยรู้สึกว่าปวดทรมานดังเช่นพระองค์ แม้ทิศานุทิศก็พลอยมืดมนไป แม้ธรรมทั้งหลายก็ไม่สว่างแก่ดวงจิต เพราะมาวิตกคิดถึงความที่พระองค์ทรงพระประชวรนั้น แต่ก็มายินดีอยู่ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้ายังมิได้ปรารภภิกษุสงฆ์แล้วตรัสคำอันใดอันหนึ่ง ข้าพระองค์จึงเชื่อว่า พระองค์จักไม่เสด็จปรินิพพานก่อน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสตอบแก่พระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ ภิกษุสงฆ์ยังมาหวังอะไรในตถาคตอีกเล่า ธรรมอันเราตถาคตแสดงแล้วนั้น ธรรมไม่ให้มีภายใน ไม่ให้มีภายนอก ความปิดบังอำพรางในธรรมนั้นๆ ไม่มีแก่ตถาคต บัดนี้อายุของเราถึงแปดสิบปี ร่างกายของเราเปรียบเสมือนเกวียนอันชำรุด และถูกซ่อมแซมไว้ด้วยไม้ไผ่ ขอเธอทั้งหลายจงมีธรรมเป็นที่พึ่งอยู่ทุกอิริยาบถเถิด พระพุทธองค์ประทับอยู่ณหมู่บ้านเวฬุวคามนั้น จนล่วงมาถึงวันเพ็ญเดือนสาม ในเวลาปัจฉาภัตของวันนั้นนั่นเอง พระองค์ก็เสด็จไปสู่ปาวะปาปาวารเจดีย์ มารก็เข้ามาทูลอาราธนาให้เสด็จปรินิพพาน พระองค์ก็ทรงรับและกำหนดพระทัยว่า จะเสด็จปรินิพพานในอีกสามเดือนข้างหน้า วันมาฆบูชา ก็มีการเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า วันปลงพระชนมายุสังขาร ครั้นสามเดือนต่อมาเมื่อถึงวันวิสาขปุณณมี สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยหมู่พระภิกษุสงฆ์ ก็ได้เสด็จถึงเมืองกุสินารา เข้าไปยังสารวันอุทยานของเจ้ามัลลกษัตริย์ ตรัสสั่งให้พระอานนท์แต่งตั้งปูลาดเตียงพระแท่นบรรทม ณระหว่างต้นสาละคู่ ผินพระเศียรไปทางทิศอุดร พระอานนท์พุทธอุปถาก ได้ตกแต่งถวายตามพุทธประสงค์ พระองค์ก็เสด็จขึ้นบรรทมบนพระแท่นสีหไสยา คือตะนอนคือนอนตะแคงข้างเบื้องขวา มีสติสัมปชัญญะ แต่มิได้มีอุฏฐานสัญญา คือไม่คิดจะลุกขึ้นมาอีกแล้ว เพราะเป็นเหตุไสยาอวสาน คือการนอนครั้งสุดท้าย จึงเรียกว่า อนุฏฐานไสยา ครั้งนั้นต้นรังคู่ก็ผลิดอกออกบานเต็มต้นนอกฤดูกาล ร่วงหล่นลงมาบูชาพระตถาคตเป็นที่น่าอัศจรรย์ แม้ดอกมณฑาทิพย์ในเมืองสวรรค์และจุลแห่งจันทร์สุคนธชาติก็ตกลงมาจากนภาอากาศเพื่อบูชาพระตถาคต แม้เทพเจ้าทั้งหลายก็พากันประโคมดนตรีทิพย์อันเป็นมหาฤนาถโกลาหล เพื่อบูชาพระทศพลในอวสานกาล ยังมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนที่จะปรินิพพานอีกมากมาย ยากที่อาตมาจะนำมากล่าวพรรณนาให้จบลง ให้บริบูรณ์ในเวลาอันจำกัดนี้ได้ ขอให้เราชาวพุทธทุกคนจงระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อชาวโลก พระองค์ทรงทำงานหนักเพื่อชาวโลก มิใช่เพื่อพระองค์เอง เพราะถ้าทำงานเพื่อพระองค์หรือเพื่อส่วนตัว ก็คงไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ นับตั้งแต่พระองค์ ได้ทรงอธิษฐานเพื่อบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึงพระชาติสุดท้ายได้ตรัสรู้สมดังพระประสงค์ ในระหว่างที่เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นั้น ทรงบำเพ็ญเพียรพระบารมีด้วยความวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่ง